สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ผมจะติดตั้ง Pressure Gauge กับปั๊มน้ำนะครับเพื่อจะวัดแรงดันของน้ำที่ออกจากปั๊มว่ามีความแรงความดันเท่าไหร่คลิปนี้มาจากคำแนะนำของท่านผู้ชมที่ผมได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับติดตั้งถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าน่าจะติดตั้ง Pressure Gauge ผมเห็นด้วยกับไอเดียนี้อย่างยิ่งครับจึงได้ ทำการสั่งซื้อ Pressure Gauge มานะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ สั่งมาจากในแอปออนไลน์นะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาท
อ่านค่าแรงดันสูงสุดได้ ห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร หรือถ้าหน่วยเป็นปอนด์ก็ เจ็ดสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือถ้าเทียบเป็นบาร์ก็ประมาณ ห้า บาร์ครับ
มีข้อต่อแปลงจากหนึ่งส่วนสี่ให้กลายเป็นเกลียวหนึ่งส่วนสองได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปพันกับเทปพันเกลียวก่อนนะครับ และผมก็จะต่อกับท่อ สี่หุน อันนี้ นี่พร้อมที่จะไปทดสอบแล้วครับเหตุผลที่ผมต่อแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ผมจะมีการทดลองติดตั้งจะติดตั้งที่ปลายท่อสายยางที่ห่างจากปั๊มประมาณสักยี่สิบเมตรแล้วก็ติดตั้งที่ปั๊มผมอยากรู้ว่าแรงดัน ที่ ตรงปั๊มกับแรงดันปลายท่อที่ห่างไปยี่สิบเมตรเนี่ย มันจะอ่านได้ค่าเดียวกันหรือเปล่านะครับปลายด้านนี้มาเสียบกับท่อสายยางนะครับ นี่คือความแรงของก๊อกน้ำหน้าบ้านนะจะเป็นระดับนี้นะครับ และผมก็จะต่อสาย กับเกจตัวนี้ เพื่อที่จะดูว่า ก๊อกน้ำหน้าบ้านผมโดยใช้น้ำประปานะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เปิดปั๊มนะครับมันจะเป็นน้ำประปาคือน้ำประปาในบางช่วงก็แรง บางช่วงก็ ก็ไม่ไม่ไหลเลย บางช่วงก็ไม่แรงเอาละครับตอนนี้ผมจะเปิดแล้วเราจะดูเข็มกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับคือ มันจะใกล้เคียงกับบาร์นะครับเราจะพูดว่าประมาณหนึ่งบาร์ก็ได้ครับ น้ำประปาเปิดอยู่และผมจะมาปิดประตูน้ำประปานะครับ
แล้วผมจะไปเปิดวาล์วปั๊มน้ำเพื่อให้ปั๊มน้ำทำงาน ทีนี้เราจะทราบว่าแรงดันของปั๊มน้ำนั้น ขึ้นมาเท่าไหร่ กี่กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร นี่ผมจะเปิดก๊อกให้ท่านผู้ชมดูความแรงนะครับ ตอนนี้คือของปั๊มน้ำ เอาละอาจจะดูและไม่รู้ ไม่เห็นความแตกต่าง ผมจะต่อ สาย เกจตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ ผมปิดก๊อกอยู่ และผมเปิดก๊อก โอ้โห ขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ขึ้นไปประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร หรือว่าถ้าเป็นบาร์ก็ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หรือ หนึ่งจุดแปด บาร์ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ถึงสองบาร์นะครับ เกือบเกือบสองบาร์ การติดตั้งที่ปั๊มนะครับ ว่าเราจะอ่านได้เท่านี้หรือไม่นะครับ นี่คือแรงดันของปั๊มที่สร้างมา ถอดเกจออกไป เอาไปติดที่ปั๊มน้ำ ที่ปั๊มนั้นผมจะต้องไปตัดท่อแล้วก็เอาท่อที่เป็นสามทาง แบบนี้เอาไปต่อแทนเพื่อที่เราจะเอาเกจมาต่อด้านบนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น สามทาง เกลียวในหนึ่งนิ้ว อยู่ด้านบน เราต้องใช้อะแดปเตอร์ที่ลดจากหนึ่งนิ้วมาเป็นสี่หุน นี่คือตำแหน่งที่ผมจะนำเอา Pressure Gauge มาติดครับ โดยผมจะต้องตัดท่อของปั๊มน้ำที่เป็นท่อฝั่งขาออก ผมถอดปลั๊กปั๊มน้ำแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ และตัดส่วนตรงกลางออกไป แล้วเมื่อสวมกลับเข้าไปนะครับ ระยะของปลายท่อฝั่งที่จะต่อกับถังจะต้องเป็นระยะเท่าเดิม ใช้กระดาษทรายเปิดผิวเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้น้ำยาประสานจับตัวกับผิวของท่อได้ดี ประกอบสามทางที่ติดตั้งเกจเรียบร้อยแล้ว เข้ากับท่อในส่วนที่ตัดออกมา จากนั้นก็ทาน้ำยาประสานที่ท่อฝั่งด้านที่อยู่ติดกับปั๊ม และทำการประกอบโดยกะระยะให้พอดีกับยูเนียนในตำแหน่งเดิม ผมทิ้งเอาไว้ให้น้ำยาประสานจับตัวประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นผมทำการเปิดปั๊มน้ำครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูที่เข็มนะครับ จะมีการขยับแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปสองบาร์กว่าแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราติดตั้งเกจที่ก๊อกน้ำนั้นแค่ หนึ่งจุดเจ็ด บาร์เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปประมาณ สองจุดห้า ปิดวาล์วน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง สองจุดเจ็ด และก็ทำการตัด พอตัดก็จะกลับมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม และเมื่อมีการใช้น้ำ แรงดันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ พอลดลงถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ปั๊มจะเริ่มทำงานอีก แล้วก็จะสร้างแรงดันขึ้นไปอีก เป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักร การติดตั้งเกจนั้นทำให้ผมได้รู้แรงดันของปั๊มน้ำ และทำให้ผมเช็คได้ว่ามีการรั่วซึมตรงไหนหรือไม่ครับ ปั๊มมีการรั่วซึมหรือท่อน้ำที่ฝังใต้ดินในบ้านผมมีการรั่วซึมหรือไม่
ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นยี่ห้อ Walrus รุ่น ดับเบิลยู คิว สองร้อย บี ส่วนถังน้ำเป็นถังน้ำ ส่วนถังน้ำตรา พี พี ขนาด หนึ่งพัน ลิตร รุ่น Smart Pack Pro
การติดตั้ง Pressure Gauge แบบนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถเขียนคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ